คนนี้ กอนี้อย่างใหญ่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอากอเล็กๆเนาะ อันที่เขาใหญ่แล้วเราปล่อย เนี่ย อันนี้ค่ะ อันไหนที่ใหญ่แล้วเราปล่อยแล้วนะ Så อ่อนมาก เปาะแปะเปาะแปะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแป้งพาเก็บผักกูดนะคะ นี่คือดงผักกูดนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านแป้งไม่ไกลนะคะ เพราะแป้งเก็บตรงนี้ประจำเลย เนี่ยกำลังขึ้นสวยมากเลยค่ะ ปามาเก็บด้วยกันเลย จะเก็บใกล้ๆกันดีกว่านะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม หลังยอดอ่อนๆ โอ้โซ แล้วโซ นี่ค่ะ อวบมาก ใหญ่มากค่ะ
Jättefint, va? Jag tar en till om du vill. Yes, där räcker det. Tack så mycket. Ja, du kan ta dem. Nice, den har du plockat dem. Jättefina där. Får vi kika på dem en gång.
กอนี้บอกแอบบอกอัพ ตัวนี้ก็ดอกอย่างใหญ่นะ กออย่างใหญ่เลย ดูนะคะ แป้งจะเอากออ่อนๆนะ แค่นี้ เพราะเขายังอ่อนมาก เนี่ยดูตรงนี้ ยังใหญ่เลย ดูกอเดียวมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ดอก 12 ไม่ใช่ 12 ดอกสิ Så ไว้นะคะ แล้วข้างล่างอีก ใหญ่มากพวกเลย ดูดิ Så มาดูกอนี้มา
Så. Får jag bara kolla om jag fått något gillande på
<laughs> ชมพู
Jag är här, kom. Är det en fotboll, ja? Wow, kan du visa? Det var fin du. Ge dem till mig. Wow. Kan backa lite.
ดูสิ มีแต่กออวบๆใหญ่ๆค่ะทุกคน มีแต่กออวบๆใหญ่ๆ เนี่ย น่ากิน เดี๋ยวไปดูทางนู้นไป นี่ค่ะบรรยากาศเขา ทุกคนดู สวยงามมาก สวยจริงๆค่ะ ดูกอนี้นะ ยังใหญ่เลย Så lämnar de här stor. Så han har så, kolla. Jättestora.
Wow.
ดู เก็บไว้ Plocka. Plocka med mig här. โอ้ เข่งมากลูกอ่ะ Ta det. Hej då. นั่นเนอะ นี่ลูกแม่สอนมาดี ลูกหนีแล้ววิ่ง Spring, spring och han plockar så här. ถ้าลูกเก็บอย่างนี้เราหนีกันเถอะทุกคน ไปกันเถอะค่ะ Jätteduktig pojke. ถ้าน้องแคนเก็บอย่างนี้หนีกันเร็วทุกคน หนีแล้ว Ta en bara, baby. Ta en av en, inte ta hela tiden. Oh, chup. Ta med.
Wow!
Ta med, mamma menar, baby. Mamma menar, ta en av en, inte ta hela så. Ta en av en bara. En. Så måste lämna några stick till också, inte bara ta hela. Så.
Så bättre, se, vi sparar mycket kvar, så vi sparar så.
Great man.
Bra. โอเคค่ะลุงป้าน้าอาค่ะ ได้เยอะมากแล้วนะคะ เดี๋ยว เนี่ย ปล่อยค่ะ 1 ปีมีหนึ่งครั้งเราไม่ได้เอาเยอะนะคะ เห็นว่าเหมือนเราเก็บเยอะแต่แค่นี้ค่ะ เอาถุงเดียวแค่นี้ค่ะ คือ1 ปีหนึ่งครั้งเท่านั้น มีเป็นทางไปอย่างเงี้ยเลยค่ะทุกคนไม่ต้องห่วงว่าเราจะสูญพันธุ์นะ เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ